ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนอะไรคะคุณพ่อ
ถนนโนนดินแดงตาพระยา
ถน
348
นโนนดินแดงตาพระยา 348 วันนี้เป็นวัน
เป็นวันที่ดี
ที่ 4 ในน้ำใช่ไหมแม่
4 มกรา
วันที่ 4 มกรา
วันอะไรเนี่ยวันเนี้ย
4 มกรา
4 มกราวันอาทิตย์
วันจันทร์วันอังคารวันอ๋อ
วันอาทิตย์
อาทิตย์คนกลับ จากมาเยี่ยมบ้านปีใหม่ ทีนี้ก็จะกลับไปทำงานที่กรุงเทพ
เดินทางไป พัทยากรุงเทพ
อืม
วันนี้วันอาทิตย์ที่
จันทบุรี
4 มกราคม 2569 นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ หลังจากที่เรา หยุด มีวันหยุด Holiday กัน Happy New Year ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังทยอยกลับบ้านค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนอะไรนะคะ
โนนดินแดง
ถนนโนนดินแดง
อำเภอโนนดินแดง
อำเภอโนนดินแดง
สายตาพระยา มุ่งหน้าตาพระยา
สายตาพระยา
สายตาพระยาจังหวัดอะไรเนี่ย
อรัญญประเทศ
อรัญญประเทศ
อู้อยู่อรัญประเทศเลย
ตรงนี้จังหวัดอะไร
อรัญญาปะ
จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ต่อไปก็จังหวัด
เรากำลังจะเดินทางไปที่
จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วนะคะ อำเภอวังน้ำเย็น
น้ำเย็นวังน้ำเย็น
ค่ะ ซึ่งตอนนี้โอ้รถเยอะมากเลยค่ะ ก็ รถติดนะคะ ทุกคนกำลังทยอยกลับบ้านหลังจากไปเฉลิมฉลองที่ บ้านกันนะคะ ปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่กันเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับเข้าสู่
อืม
สถานการณ์ปกตินะคะ
ดีมากเลยเออ
กลับบ้านแล้วก็ กลับมาทำงาน งานคือเงินนะคะ <giggles> ปีใหม่ขอให้ทุกคนรวยๆรวยๆทุกคนเลยนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เดินทางกลับกทม
สวยๆรวยๆ
เดินทาง
ถึงที่หมายปลอดภัย
ถึงที่หมายปลอดภัยทุกๆครอบครัวนะคะ ก็ เราติดกล้องที่รถของเราด้วยนะคะ ก็ โอ้โฮ รถเยอะมากเลย โอ้ สุดยอดเลย ถ้าเราไม่ได้มาเดินทางในวัน หลังจากปีใหม่แบบนี้สักรอบ <chuckles> ก็ไม่รู้เลยเนาะว่ารถจะ ติดมากขนาดนี้
ถูกต้อง
ไม่เคย เลยใช่ไหมแม่เนาะ
ไม่เคย
เนาะ เราไม่เคยเลย เพราะว่าปกติเราก็
<coughs>
Happy New Year กันอยู่บ้าน แล้วก็
แต่วันนี้มาทำงานด่วน
วันนี้มีงานด่วนที่ต่างจังหวัดนะคะ มาหาเงินค่ะ มาหาเงิน <chuckles>
<laughs>
มีภารกิจส่วนตัว
เงินคือ
ทำงาน
เร่งด่วน
งาน
ทำงานทำงาน
เงินคืองาน งานคือเงิน
ลูกค้าอยู่ที่ไหนเราก็ไปที่นั่นนะคะ รับปรึกษาทั่วประเทศค่ะ ทั่วโลก ผู้จัดการศูนย์ทัชภักดิ์สิงหศิริค่ะ ครบรอบ 30 ปีไปรับ
ที่เมืองทองธานี
ที่ไหนคะเมืองทองธานีนะคะ วันแห่งความภาคภูมิใจของคุณแม่นะคะ ก็ทำงานครบรอบ 30 ปีนะคะ ซึ่งไม่ใช่วันนี้นะคะที่ไปรับรางวัล วันนี้ เรา
วันนี้มาทำงานด่วน
ขาเลาะนะคะ ขาเลาะด่วน แต่ว่าเดือนน่าจะประมาณเดือนกุมภาเนาะ แม่ไปรับรางวัล
อืม
รถนั้นเลี้ยวซ้ายมือหรือเลี้ยวขวาออกจากใด
ผู้บริหารศูนย์ ความภาคภูมิใจนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้าน <laughs> ของครอบครัว <laughs> ผู้จัดการ
ความภาคเพียร
ตัวแทนไทยประกันชีวิตนะคะ
สู้และอดทน สู้
ขยันซื่อสัตย์อดทน
สู้แล้วรวย
มีน้ำใจ สู้แล้วรวยจริงๆค่ะ มีบ้านมีรถ
มีบ้านหลังใหญ่ไทยประกัน
บ้านหลังใหญ่จากไทยประกันชีวิตนะคะ
ถ้าไม่ขายประกันก็ไม่ได้บ้านหลังใหญ่นะคะ
อื้อฮือ <chuckles>
<laughs> ถ้าไม่มีทุนเดิม <chuckles> แต่นี้น้ำพักน้ำแรง สู้มา พร้อมด้วยได้สามีที่ดี <chuckles>
รถเยอะมาก รถติดเยอะมาก ค่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ กว่าจะถึงที่หมาย ตั้งใจว่าจะถึงตั้งแต่เช้านะคะ แต่ว่ารถติดมาตลอดทางเลย ตอนนี้บ่าย 2แล้วค่ะ
ถ้ารถไม่ติดก็ถึงแล้ว
น้องฝอยทองหลับปุยๆบ่แม่
ใช่ อิ่มแล้วก็หลับ สงบ
พาน้องฝอยทองมาด้วยนะคะ
น่ารักมาก
FC น้องฝอยทอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ น้องฝอยทองแฮปปี้มาก
อันนี้
กินแล้วก็นอนค่ะ <chuckles>
ตื่นเต้น ได้ออกมาเที่ยวนอกบ้าน
โอ้ย
ตื่นที่ตื่นที่นอน
โอ้ย รถมอไซค์น่ากลัว
อืม
เราน่าจะติดอยู่แบบนี้อีกนานนะคะกว่า
ประมาณครึ่งชั่วโมง
อันนี้เขา เส้นนี้เขามียังมีไฟแดงอีกไหมนี่พ่อ
ไม่มีไฟแดงแล้ว
โอ้แสดงว่าติดยาวเลย
ยาวเลย
อืมทำไมเราไม่ออกขวา
หือ
ถ้าไม่ขวาก็ซ้าย เพราะว่าแม่ไม่ชอบอยู่กลาง
โอ้ก็ไปโลดมันยุ่งมันลำบาก
อ้าว
อืม
ไปอย่างนี้เนี่ยไปโลด
อืม
มันลำบากคน
อรัญประเทศนะคะรถติดมากคนกำลังกลับบ้านหลังปีใหม่กันนะคะ
อืม <coughs> ติดประมาณ2 กิโล
ใช่
มันจะบ่สองนี่มันจะ3-4 โลคนนี้นี่รถติดนี่
อืม
มันจะบ่สองดิ ทำไม งั้นทำไมลูกไม่ออกซ้าย
ฝอยทอง อืม
แม่ว่าออกซ้ายดีกว่าไหม มันดูไม่อึดอัดดี
มา งั้นเดี๋ยวไปเลนซ้ายกัน
อืม ไปเลนซ้าย
ค่อยๆไปเนาะ
แมน
แต่ตอนนี้รถเยอะมากข้างหลังอะมันไปไม่ได้
อืม อืม
อืม เนี่ยมอไซค์มาเยอะเลย
มอไซค์ก็สุดยอด เก่งมาก โอ้ขบวนมอไซค์น่าดูมากเลย
อืม
<coughs> เขาก็มีกลุ่มของเขาเด้ เขาก็สนุกเด้
อืม ไปเที่ยวปีใหม่กันบ่
อืม แต่ว่าถ้าไหลไปนี่ก็ดีหรอกนะ
เออค่อยๆไปนี่แหละเพราะว่ามัน รถเยอะ
เพราะข้างหน้าเรามันรถเล็กแต่มันไอ สบายตา
ใช่ เลนนั้นก็ไม่ดีหรอก ให้ฝอยทองมันนอนเลยนะถ้าตื่นขึ้นมาเห็นรถมอไซค์แล้วน้องกลัว <chuckles>
ตอนนี้กำลังสงบเรียบร้อย แมวผู้ดี
คุณหนูคุณหนู คุณหนูฝอยทอง
ตื่นเต้น
คุณหนูฝอยทองจะไปเที่ยวไหนเนาะคุณหนูฝอยทองเนี่ย
ป๊าด ถ้าผู้ใดมาซื้อที่อยู่นี่ ถมกับราคาซื้อเท่ากันเลย
ขายเหรอแม่
เขาไม่ถมหรอกมัน
อื
สูง
ม
ตรงนี้ไม่ได้ถมยาก
ขาย 24 24 ไร่
มันสูงน้ำไม่ท่วมนู่นนะมันข้างล่างมันเป็นคลองเป็นชลประทาน
อืม
ถ้าจะสร้างบ้านก็ต้องถม
ถมไม่ไหวหรอก
ป๊าด มันจะออกได้ไงเนี่ย มันมีทางออกไปอีกได้ไหมนี่
ไม่มีไปตามนี่อย่างเดียวไม่ต้องออก
เส้นนี้ยาวเลยเหรอพ่อ
ป๊า ด
ยาวจนถึงด่านนู่นเลย
มันจะบ่เป็น
2 ทุ่มจะฮอดบ่กันจังซี่
10 โลพู้นบ่นี่
มันก็10 โลพุ่นแหล้ว
ติดอยู่นี่ประมาณ10
เกิน
ครับ
กิโลพู้นเดะนี่
ครับ มันเป็น
อืม
มาจาก
มันเบียด
ทั่วสารทิศเนาะมาจากทุกๆที่เนาะ
มันเบียดลงเนี่ยมันเบียดลงเขานี่แหละ เบียดลงเขาเนี่ย
อื
ทางข้างหน้ามันก็เป็นสี่เลนอย่างนี้นะ
ม
มันก็น่าจะไปได้นะ
อืม
แต่ถ้าลงเลยด่านไปแล้วนู่นน่ะมันน่าเป็นห่วง มันรถมันวิ่งสวนกัน
แต่เราก็ต้องขับตรงยาวไปเลยใช่ไหมเดี๋ยวจะไปอยู่เลนขวาดีไหม
ตรงยาวไปเลย ตรงยาวขวาก็ได้ แต่ถ้าขวาเนี่ยกลัวจะไปเจอรถ
เนาะ
ไม่ๆ
เลี้ยวกลับ
ๆ ๆ
อ๋อเดี๋ยวไปเจอมันจะยิ่งช้าเนาะ
อยู่กลางกับซ้ายดีกว่า
เออ
ถ้ารถติดอย่างงี้อยู่ซ้ายดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด
แต่ซ้ายมันเป็นเลนไอ้นั้นแล้วงั้นก็อยู่ตรงนี้แหละ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะรถ มีแต่คันใหญ่ๆ
ป๊าด ถ้าบ่มีนัดนี่อยากจอดเดะ อยากจอดให้รถหมด
<chuckles> มันไม่หมดง่ายหรอกแม่น่าจะทั้งวันทั้งคืนเพราะเขา
โอ้ยมือแรก ก็บ่เบิดมือเลย ทั้งวันเนี่ย
โอ๊ยตาย
กำลั
ๆ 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 ๆ
งทยอยกลับบ้านกัน
เขา จะต้องรีบเข้ากรุงเทพให้ทันงานพรุ่งนี้
อืม
อืม
เขาไม่มันไม่ได้หรอก
เขาแบบขับแบบทั้งวันทั้งคืนเลย อันนี้อรัญประเทศแล้ว เมื่อกี้เขาบอกว่ากี่กิโลนะจะถึงสระแก้ว50ตอนนี้ก็น่าจะอีก40กิโลเนาะ
ประมาณนั้น
เขาเรียกอะไรนะถนนอะไรนะตาอะไรนะ
ถนน 3348หมายเลข348โนนดินแดงตาพระยา
ตา ตาพระยา
ตาพระยา
โนนดินแดง ตาพระยา
แม่กินด้วย
นี่ขนาดมาทางนี้เนี่ยยังไม่ถึง
น้องหญิง
ยังไม่ถึงอนุสาวรีย์เราสู้เลย
อืม
น้องหญิง น้องหญิงออกไปอยู่เลนซ้าย
เหมือนกันละแม่
ไม่ มันไม่เหมือน แม่กำลังคิดได้ออกไปอยู่เลนซ้าย
แล้วแม่จะไปหาที่แวะบอก
ข้างหน้าเขาก็เบียดเข้าขวาอยู่ดีแหละ
ไม่ เราออกไปอยู่เลนซ้าย เชื่อเถอะ
มันติดหลังก็ติด
รู้ละรู้ละรู้ละโอเคโอเค
มันเออเชื่อเถอะ ออกไปอยู่เลนซ้าย อือ
เขาจอมาอยู่
อือ
ออกว่าได้หรอก
เพราะว่ามันแบบติดตลอดเลย
มันติด
ก็เข้าใจอยู่
มันติดกัน มันติดต่อเนื่อง
แต่เราจะต้องเหมือนกับว่าเราจะ
อืม
มันติดต่อเนื่อง
ต้องขอ
ออกเออเออออกไปอยู่เลนซ้าย
ออกเนาะ
มันไม่มีช่องว่างให้เราออก
ถ้ารถเยอะๆอย่างนี้เราอยู่ซ้ายน่ะดี
มันจะต้อง
เกิดอะไรขึ้นเราออกซ้ายได้เลย เราต้องมองถึงความปลอดภัย
ไม่ก็ปันนั้นเลย
เดี๋ยว
อ้าว
ตรงข้างหน้าเขาก็ยังขอเข้าขวาเลย
ใช่
เขาต้องเข้าเขาต้องเบียดเข้าคอขวดอยู่แล้ว
เขาขอเข้าเลยน่ะเพราะว่าตรงนั้นมันมีรถแยกออกมา
อืม
มันเป็นทางเลี้ยวออกมา
มันจะลงลำตะคองไง
อืม
มันจะลงไอ้
ต้องค่อยๆไปนี่แหละค่อยๆไป
มันจะเป็นลงไอ้ที่จุดท่องเที่ยวเขาน่ะ
นะเห็นไหม รถเยอะมากเลยตรงเนี้ย จุด ตรงจุดทางอะไรเนี่ย อนุสาวรีย์เราสู้ ของฝาก OTOP โนนดินแดง
ลำนางรองน่ะเขื่อนลำนางรองน่ะเขาไปเที่ยวกัน
เราเคยมาเส้นนี้หรือยัง
เคยมาอยู่เคยมาอยู่แต่ไม่เคยลงไปเที่ยว
เราไปอยู่นี่เลยดีกว่าไหม อ๋อเห็นไหม เนี่ยเขาต้องค่อยๆออกมา
แต่คนที่บ้านอยู่ข้างในเขาก็ออกมาทางเส้นนี้นะมาเบียดกันเข้าอย่างนี้นะ
อืมเนี่ยรถเนี่ยน่าเห็นใจรถคันนี้ไม่รู้จะไปยังไงดี <chuckles> ให้เขาไป อาให้เขามาเนี่ยเห็นไหมเขาขอมาเข้าเลนกับเราด้วย
นั่นไงอนุสาวรีย์อยู่ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เราก็ลงเขานี่ไปก็ กว้างยาวไปเลยจนถึงด่าน
อืม เห็นไหมรถที่เขารอไม่ได้เขาก็ไปขึ้นตรงนั้นน่ะ แม่อนุสาวรีย์เราสู้ ปักธงปักธงชาติประเทศไทยด้วย
ก็เรา
ใช่
เหรอ
อืม
โอ้สุดยอด
อนุสาวรีย์
วีรกรรม
เลยสุดยอดเลย
วีรกรรมชาวบ้านโนนดินแดง
สาธุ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 
รวมว่าเนี่ยเขารวมตัวกันนะสู้กับคอมมิวนิสต์เนี่ย ตายเยอะตายเยอะตรงนี้ตายเยอะ
อนุสาวรีย์เราสู้
อืมโค้งอันตราย
ตายเยอะ
เนี่ยเห็นไหม
สาธุอืม
มันเป็นคอขวดตรงนี้เข้ามามาอยู่เลนเนี้ยถูกแล้วเนี่ย
สาธุสาธุสาธุอ่า
เห็นไหม
อ่าโอเคระวัง
คุณเห็นไหมลำตะคอง
อืมอืม
โอ
น้ำ
้
ระวังระวัง
รถมอไซค์นี่อย่าเพิ่งมาอย่างนี้เลยน่ากลัว
วันนี้ราคาขึ้นมันไม่เท่าไหร่ พอลงไปนู่นแล้วมันก็จะกว้างมันก็จะไปง่ายหน่อย ดีนะมันติดแค่เนี้ย
เอา แล้วมันหายไปในบทรถเมื่อกี้
นู่นเดนู่นเดเขาออกไปนู่นกันหมด
เอา
มันแยกกันเข้าคอขวดอ่ะ
เอา
มันก็จะไปแย่งกันเลยด่านมันก็จะเป็นถนนอย่างเงี้ยวิ่งสวนกันแบบนี้แหละ
มันไปหลายทางใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่มีทางเดียว
ไม่รถติดเยอะๆเมื่อกี้มันหายไปไหน
มันก็ลงมาพร้อมๆกันนี่ไง
เอาอะไรมันจะป่านนี้มันไม่
มันก็ ทีนี้ก็ตามด่ากันไปแหละบัดนี้
อุ๊ย
เมื่อกี้มันแยกกันเข้าคอขวด
อืม
อืม
เพื่อจะลงตรงนี้เพื่อจะลงเขาเนี่ย
ทีนี้ก็ค่อยๆไป
อืม
โอ้ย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 
เอาอะไรเนี่ย
บ่ไปเบิ่งอีหล่า
มัน
อืม
จะนอนแล้ว
นอนละ
นั่งนอนนอนนั่งนอนแล้ว
นอนละนอนละนี
เงียบนิ่งแล้ว
่
นิ่งเงียบแล้ว
เอาล่ะ กินอิ่มกินหมดหมดจานไหมน่ะกินเปียกหมดจานไหมน่ะ
กินหมดหลายปี
ฮะกินเปียกหมดจานไหมแม่
หมดไป หมดไปครึ่งเลยไกลครึ่ง
อ๋อ
โอ้หมอนั่นเฝ้าเว้ยแซงหัวยาวเลย แบบนี้จะติดแน่ๆถ้าวิ่งแบบนี้ติดถ้าติดแล้วแงกเลย แบบไม่ตามด่าน ต้องตามหลังเข้าไปเรื่อยๆไปแซง ไป อัดกันอยู่ข้างหน้า นั่นเห็น
โอ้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 
นั่นนั่นนั่น
บ่เขาสวนมาเนี่ยตายบัดเนี่ย
โอ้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 
โอ้
โอ
มัน้เสี่ยงมากเลยนะเนี่ยมัน รถมันวิ่งสวนกันไง
ป๊า ด น่ากลัวจังเลย
อืม
รถทัวร์เข้ามาเขาไม่ได้สนใจเจ้าเลยนะเนี่ย
ป๊าด
อืม
ไม่น่าไปแบบนั้นเลย
จะรีบอะไรกันนักกันหนา
มันแบบ มันไม่รู้ทางหรือยังไงทางเขาวิ่งสวนทางกันได้
รถคันสีดำแล้วตกใจ
ใช
โอ้
่
ย
ตัวเองแกก็ตกใจเห็นไหมเข้าข้างทางแล้วเห็นไหม
ก็ต้องตกใจสิ โอ้โอ้โอ้แต่
มันต้องให้เขาเบียดเข้าอะนะ
เอาเอา
ไม่งั้นมันจะชนกันนะเดี๋ยวอย่างเงี้ย ไอ้รถที่แซงลงมาเนี่ย
ผู้ใดฟ้าวปล่อยเขาไปก่อนน้องหญิง
โอ้โอ้โอ้
อืม
ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ไม่โอเคเลย
ขับรถแบบบ่มีมารยาท
เราก็ตามเขาไปหน่อยหญิงไม่ต้องหลบหรอกหลบเขาก็แซงเรา
เออ ไม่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 ก็ให้เขาแซงไปเลยเพราะว่า
บ่ ให้เขาแซงไปเลยพ่อ
ไม่ไหวมันเกินไป
มันแซงมันก็ยิ่งไปแออัดกันข้างหน้า
ย่าเขา ปล่อยเขา
นี่เห็นไหมพอมาถึงตรงนี้มันก็สองเลนฝั่งนี้อยู่แล้วแล้วเขาจะรีบกันทำไม
เดี๋ยวออกไปข้างหน้ามันก็สี่เลนกว้างใหญ่
อืม
มันยังลงเขาอยู่เนี่ย
โอ้เขาทำดีเนาะ กลางเขา
ความจริงมันก็ทำถนนสี่เลน แบ่งนั่นได้นะเนี่ยถ้ามันมีงบก็มาทำได้นะทางไปเนี่ย จะได้สะดวก
โอ้ยตอนนี้เพิ่น <coughs> เอางบไปทำกำแพงก่อน
แต่ถ้าไม่ใช่หน้าเทศกาลรถมันก็ไม่ค่อยมีวิ่งเท่าไหร่หรอก มีแต่รถบัสโดยสารวิ่งประจำ
รถคันนั้นมันเสียหลักมันอยู่ข้างแก่เลย
เราเห็นเราก็กลัวเหมือนกัน
สิแม่นคน สิแม่นคนนั่งมานำกันหั้นจ่มให้กันบัดนี้
เออ
อืม ก็เลยเสียหลักเลย
เราก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่า โอ้โฮ เมื่อกี้ไม่ใช่แค่เขานะ เพราะว่าเราก็อยู่ใกล้
อืม
ๆ ด้วยเหมือนกันเราก็
อืมอืม แล้วนี่รถคันนี้ขัดไม่มีมารยาทนี่รถคันนี้ เนี่ย
คันนี้เลยแซงมาเมื่อกี้เสียวคันนี้
อืมนั่นล่ะ
ก็รถทัวร์นี่
ปล่อยนั่นเห็นไหมแซงอีกแล้วปล่อยมันไปไกลๆเลย เราไม่ไปใกล้ รถคันนั้นมันย้านนะมันเลยอยู่ขอบเลยนั่นล่ะคันนั้นล่ะที่มันโดนจังๆว่างั้น
ไปวัดใจไม่ได้หรอกทาง
โอ๊ย
เยอะรถมันเยอะ
มันบ่แม่นแนววัดกันใจเนาะค่ะ
อันตรายมาก
ถ้ารีบต้องให้เขาไปเลย
แม่น เราบ่รีบเราอยู่สบาย เพราะว่าเราเคลียร์ปัญหาเรียบร้อย
อืม
ทางบ้านก็เคลียร์แล้วอีโต้งไปจัดการ
ต้องไปแวะบ้านเขาเปล่า
มันเอาแนวกินไปให้ แล้วก็ใช้อ้ายไปซื้อยาสูบให้
อืม อืม
โอเคลืม บ่ไปตัดตอน
ไลฟ์สดค่ะ <chuckles>
เอ้ยสบายใจ
สบายก็แต่น้องฝอยทองนั่นล่ะ
เอ้ยได้มาอยู่ ได้มา ดูชมชายแดน ปกติแล้วตอนเนี้ย คนออกมาเที่ยวแล้ว โอ้ยเก่งจังมอเตอร์ไซค์
มอไซค์นี่บ่น่าสวิตสวาทเลยเนาะ
แม่น
อันตรายมาก
แฮ่งซ้อนกัน
เห็นไหม
แฮ่งพากันเสริญขึ้น หอม เปลือกมันก็หอมเด้อ สายน้ำผึ้งน่ะ สมชื่อเด้อ กินส้มสายน้ำผึ้ง จะได้ออกรสเปรี้ยวหวาน อร่อยดี ส้มธรรมดามันหวานเฉยๆ มันไม่มีรสชาติ
หลังจากเมื่อกี้รถติดเยอะๆ เราก็เลยเริ่มคลายละ โอเค
ข้างหน้ามันสี่เลนมันวิ่งสะดวกไง อันนี้มันสวนกัน
ยังมีอยู่ผู้เก่งแซงใส่
สมัยมาตรวจอยู่นี่ก็ไปนั่งกินอยู่ใกล้ๆ ด่านร้านอาหาร พวกไอ้อาหารป่า
อืม
อยากกินอะไรก็บอกเขาก็ทำให้กิน ผัดเผ็ด มีหมดทุกอย่าง ทั้งงูทั้งเก้งทั้งกั้งอะไรมีหมด มันขึ้นเขาฝั่งนู้นฝั่งนี้